โลกครับ อยากดูรถสปอร์ตสวยหรูครับชั้นที่สองครับคาเฟ่แมวก็ชั้นที่สองนั่นแหละนะครับ แล้วรูปปั้นสัตว์ต่างๆเราทำเองทั้งหมด นะครับโดยไม่ได้จ้างช่างข้างนอกฮะ พนักงานกินรายเดือนรายวัน ขวามือก็จะเป็นกิ้งก่าแผงคอ ต้นดำใหญ่ก็จะเป็นปลงของออสเตรเลียนะครับ ขึ้นบ่อขึ้นกล่องก็จะเป็นอากาเวอินโดนีเซีย จัดสวนในแนวตั้งเพื่อประหยัดพื้นที่ ซ้ายมือเต่าคุณจินตลาพูนลาภเต่าง่อย เต่าลุงพลหายจ้อยมิดจัดเลยเนาะ ลุงจัดชัยดังปั๊บหายปุ๊บไม่ถึงปีลุงจัดชัยอ่ะ นะครับ แต่ได้ตังค์เยอะ เต่าคาราปากอสและสวนบอนไซ ขวามือก็จะเป็นปาล์มมองเหินปาล์มที่เงินคิวบาปาล์ม สวนนงนุชพัทยาครับเตจีปวโชที่ประเทศอังกฤษ หกปีซ้อนที่สวนนงนุชคว้ารางวัลเหรียญทองมากรอง คนไทยทั้งประเทศได้หน้าได้ตาสวนนงนุชพัทยาได้เศรษฐกิจ หินต่างประเทศจีนร้อยกว่าประเทศคัดเหลือเจ็ดสวนนงนุชได้อันดับที่หนึ่งครับ ตอนแห้งจำลองจากประเทศอังกฤษครับร้อยสามสิบแปดก้อน หนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกครับ หินทรายเบาเบามีเวลายกถ่ายภาพได้ แต่ห้ามยกลงพนักงานเราไม่มีเวลา แบกขึ้นอีกส่วนซ้ายมือและขวามือก็อินเดียกำลัง action ถ่ายภาพ ส่วนซ้ายมือครับสวนปาล์มโลกพันสี่ร้อยชนิดในจุดนี้หมดเลย นะครับ ส่วนซ้ายมือครับ สีสันตรงตึกซ้ายมือนี่แหละครับโคโคดิเม กะลามะพร้าวทะเลมันจะเป็นลูกแฝดอย่างที่เห็นนะดูน่ารักไหมแบบรูปหัวใจครับอย่าคิดเป็นอย่างอื่น นั่นแหละมะพร้าวทะเลในตาข่ายกรงเหล็กเห็นนะ นะ นั่นแหละมะพร้าวทะเล ไม่ใช่ลูกของมันนั่นน่ะลูกมะพร้าว ที่ใส่กรงเหล็กไม่ใช่กลัวหายฮะกลัวท่านผู้ชมยืนถ่ายภาพหมุนไปหมุนมาแล้วมันจะติดมือไป สาราที่เมืองประดิษฐานอยู่ข้างบนก็จะเป็นหลวงพ่อเจริญหลวงพ่อสมหวังหลวงพ่อสำเร็จครับ ส่วนขวามือนั่นแหละสำหรับนั่งรถกลับครับนั่นแหละหุบเขาไดโนเสาร์อ่ะ อันไหนก็ได้เด้อ ต้นนนยักษ์จากแอฟริกาใต้ครับ กล้วยไม้เพชรหึงนะครับ กล้วยไม้เพชรหึง นะครับกล้วยไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก นี่ภูเขาเราสร้างเองครับ จากเรือนพ่อจำเป็นภูเขาพ่อสิบล้อก้อนหินตันละสองร้อย สวนไม้ด่าง ในจุดนี้ถ้าทุกท่านไม่รีบไปไหนนะสามารถรถเดินถ่ายภาพได้ทั้งหมดในตามอัธยาศัย ครับ ผู้สามารถ ซ้ายมือดอกสีขาวลีลาวดีตะบองเพชรถิ่นกำเนิดอินโดนีเซีย ส่วนส่วนป้ายที่แขวนอยู่ซ้ายมือครับ เขมรเขาเรียกว่าเทยไม้ร่ำแปลเป็นไทยก็พันไม้เรื่อย ป้ายก็มีแต่ภาษาไทยเราอ่านไม่ออกเลยเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าหน่อย เป็นภาษาไทยล้วนๆอ่านไม่ออก ที่แขวนอยู่เฟิร์นและเคราฤาษีกระถางใบใหญ่ขวามือชวนชม กระถางสีฟ้าสองฝั่งไม้ประดับ ไม้ประดับทั้งหมดมันมีชื่อเป็นชื่อภาษาอังกฤษครับก็คือต้นอลูมิไลและเป็นไทยก็ต้นอะไรไม่รู้ ภาษาเวียดนามเรียกว่าต้นอีหยูบ่หั่งแปลเป็นไทยก็ต้นอีหยังบ่ฮู้ ว่ามันเยอะพูดเนาะ ท่านใดเลี้ยงชวนชมไปดึงหัวขึ้นครับดึงขึ้นปุ๊บเอาแฝนไว้ น้ำล้างให้สะอาดหลังจากนั้นอย่ารดน้ำสี่อาทิตย์ เอารากฝอยออกให้หมดเพื่อเราจะได้จับรากแบบนี้แหละ จากราคาสองร้อยห้าสิบอาจอาจจะถึง ห้าพัน อาจจะหมื่นนะ นะครับก็แฝนไว้ แล้วก็จัดรากโดยการใช้ไม้หนีบ รวดพันไว้นานไหมสองปีค่อยคลายออก แล้วแปดเดือนดึงขึ้นที่หนึ่งเปลี่ยนดินอีกคราวนี้ รากมันอยู่ในระเบียบวาทศิลป์แล้วไม่ต้องจัดยากไม่ถึงปฐมบันเทิงศิลป์หรอกระเบียบวาทศิลป์ แล้วเอาลงใหม่มันก็อยากให้มันสูงใช่ไหมฮะหาเก้าอี้ให้มันนั่ง ส่วนต้นดามะทำบอนไซได้สวยต่างชาติเรียกว่าตะกาโนแปลเป็นไทยก็ตะโกนา ส่วนจมรากสีทอง ตะบองเพชรสองแถวยาวเหยียดที่มาจากจีน เว้นวรรคสองแถวข้างหน้าครับจากสเปน ตะบองเพชรสเปนนะครับนั่น
สวยไหมลูกสวยไหม
ผ่าน สับปะรดสี อยู่บนกระถางและซ้ายมือยาวเหยียดริมถนนสับปะรดสีพันดูดอก ขวามือครับสับปะรดสีมาจากพันดูใบทั้งนั้นเลย เพราะว่าดอกไม่มีให้ดูเลยให้ดูแต่ใบ ออกดอกได้สิบเอ็ดเดือนครับดอกไม่โรยไม่เฉาไม่เหี่ยวเพราะว่ามันไม่ถูกแดด สีใบก็เช่นกันไม่เหี่ยวไม่เฉาไม่โรย รถขึ้นบ่อครับระวัง ผ่านกระถางยักษ์ครับหนึ่งเดียวในโลกที่สวนนงนุชปั้นเองเวียดนามบอกว่าไม่มีใจหนำแปลเป็นไทยก็ไม่มีจำหน่าย ปั้นเองฮะ สวนนงนุชลงปั้นอยู่ในล่างนั่นเอง ครับไม่ได้ช่วยกันปั้นใครปั้นมัน แต่ผมไม่ได้ปั้นหรอก <laughs> แม้แต่ต้นตาลโตนดเราต้องได้เพาะครับ ไม่งั้นไม่ทันการจัดสวนเราได้ไปซื้อราชบุรีเพชรบุรีเขาให้เที่ยวเดียวจบเลย ไปขุดออกมาเยอะเกิน <laughs> กระบองเพชรสูงๆจากสเปนปาล์มคารุสีคิวบา กระบองเพชรลูกใหญ่นี่มาจากจีน ทุ่งทิวลิปไทยแลนด์ครับกระบองเพชรต่อหัว ก็ต่อด้วยลำต้นแก้วมังกรฮะทำไมใส่ถังเล็กถ้าใส่ถังใหญ่มันอมน้ำมันเน่า ลดน้ำ แปดวันเก้าวันลดทีหนึ่งก็จะเยอะ ส่วนขวามือริมถนนสองฝั่งบนบนกระถางนะอากาเวสายพันธุ์ของอินโดนีเซีย ส่วนขวามือครับ ดอกสีเหลืองแดงชมพู นั่นแหละเขาเรียกว่าอยู่หลอดเดียวกันทั้งดมทั้งทาครับโป้ยเซียน ต้นมะกอกริบนำมาจำหน่ายครับต้นละแสน นกฟลามิงโก้ที่จริงแล้วมันสีขาวสีชมพูสีเขียวนั่นแหละมันบินมาตีห้ามันหิวน้ำไปจกกินน้ำถูกถังสีก็เลยกลายเป็นสีเปรี้ยวทั้งฝูงเลย ภูเขาเราสร้างเองครับจากเรียนว่าจำเป็นภูเขาเพราะสิบล้อก้อนหินตันละสองร้อย แล้วสั่งต้นดำใหญ่ขึ้นลื่นนี่ละมาที่หลังลงออสเตรเลีย สาราพักผ่อนหย่อนใจทำสำหรับทุกท่านนั่นแหละ หรือจะนั่งเล่นป่าปามก็ได้แต่ขอร้องเวลาลุกไปอย่าเอาก้อนหินเราไปด้วย พระอุปคุตพระศักดิ์สิทธิ์ที่สุดที่อยู่ใต้บาดาลสวนป่าบัว ไหนฮะ เดี๋ยวใจเย็นๆครับแป๊บหนึ่งครับ ขวามือนั้นแหละหุบเขาไดโนเสาร์ที่จะนั่งรถกลับเนาะ นี่ต้นบาบับไม้ศักดิ์สิทธิ์แอฟริกาใต้ อ่า ทุกท่านมองไปขวามือปุ๊บ นั่นแหละหุบเขาไดโนเสาร์อ่ะ เห็นเขาขายของแล้วใช่ไหมฮะซื้อลูกชิ้นแถมไม้เสียบซื้อน้ำแถมหลุดดอด โอ้หลอดดูด หรือจะขึ้นสะพานตะไคร้วอกนี่ก็ได้ไปลงกลางเขานั่นแหละถามว่ายาวไหมหกสิบเมตรทางราดที่จอดให้รถ ท่านลงลงรถไปหารถไกลไหมหกสิบเมตรเช่นกันไม่ไกลครับ เลขแปดเป็นเลขมงคลของจีนแปดแปดแปดและก็แปด กระบองเพชรสูงๆข้างหน้ามาจากสเปน ที่มองเห็นไม่ใช่ยิ้วครับบาบับไม้ศักดิ์สิทธิ์แอฟริกาใต้ ขากลับจอดให้ลงตรงนี้แต่ตอนนี้ยังไม่จอด พาอ้อมสวนป่าหินก่อนเพื่อท่านจะได้งงและหลงอยู่ในสวนนงนุชนานๆ คอยหลงถึงห้าโมงเย็นเนอะ มีท่านใดจะอาบน้ำอยู่ไหมสระน้ำอยู่ข้างหน้าเนี่ย อาบมันทั้งลำน่ะเนาะ ไปเลยแล้ว <laughs> รถเอียงซ้ายระวังถ้าล่วงหล่นลงไปหนุนสระน้ำจระเข้อ้าปากคอยแล้ว ว้าว ส่วนจุดข้างหน้าที่ท่านเห็นก็คือแจกอินเดียเดิน ตอนนี้หินทรายนำมาจากอำเภอนาดีปราจีนบุรีจากสวนนงนุชของเราเองครับ โยกสวัสดีครับ แต่หินอย่างอื่นที่ไม่ใช่หินทรายเราซื้อตันละสองร้อยหินทรายเราไม่ได้ซื้อจากสวนของเราเองนะ ติดตามแจกกันทั้งต้นทั้งก้านจากแอฟริกาใต้ซ้ายมือจระเข้ตระกูลไดโนเสาร์
ตลกอ่ะจระเข้ตลก ตัวตัวอ้วนแต่ขาน้อยเดียวเลย
ผมจอดให้ลงขวามือเฉยๆตรงตึกนั้นแหละนะ จะขึ้นสะพานสกายวอล์กเข้าไปในตึกเลยครับออกชั้นที่สอง ห้องแอร์ห้องน้ำก็มีสำหรับท่านนั่นแหละตัวเนี้ยลงหน้ารถชมวิวไม่ไกลหรอกครับหกสิบเมตร ใช่ฮะเดินสะพานสกายวอล์กดีกว่าเดินเล่นแถวนี้เสร็จแล้วเราเหนื่อยใช่ไหมร้อนเข้าไปนั่งเล่นห้องแอร์ปุ๊บเสร็จแล้วขึ้นสะพานสกายวอล์กตัวนั้นลงกลางเขาตัวเนี้ยลงข้างหน้าเนี่ยครับถามว่ายาวไหมหกสิบเมตรทางลาดนี่ก็หกสิบเมตร นั่นแหละสวนฝรั่งเศสหนึ่งสวนฝรั่งเศสสองหุบเขาไดโนเสาร์ อยู่ข้างหน้าใช่ครับคันไหนก็ได้รักษาบัตรให้ดี รถมันหมุนเวียนอยู่ตลอดอย่าวิ่งหารถ รถมันวิ่งหาเองหรอกเนี่ยเขาวิ่งมาแล้วเนี่ย ครับคันไหนก็ได้จะไม่ใช่สิบล้อนะ นะครับซื้อน้ำแถมดูดจอดอ่ะอยู่ใกล้ๆนั่นเองเนี่ยผมจอดให้ลงขวามือนั่นน่ะ นะครับอยู่นั่นแหละ ก้อนหินเขาวางอยู่แบบนี้ระวังครับเผื่อมันไหลเนาะ รางน้ำไม่มีแผ่นกลั้นนะไดโนเสาร์ถึงจะเป็นปูนปั้นย่อมเกิดอันตรายได้ ระวัง ที่ผมแนะนำถือว่าโอเคแล้วเนาะโอเคไหมครับ Thank you very much ถ้ามาถ้ามาคราวต่อไปถ้ากลัวเดินไม่ไหวเด้อเอารถวีลแชร์มาด้วยฮะจะได้เข็นตัวเอง โอ้ยคันไม่กี่บาทเอง เออ ผมผู้ทำหน้าที่พระรักษาผู้บรรยายก็ขอขอบพระคุณครับแรงน้ำใจสำหรับทุกท่านเนาะ ที่อุตส่าห์แวะเยี่ยมเยียนพวกเราชาวสวนนงนุชหวังว่าโอกาสข้างหน้าคงมีโอกาสต้อนรับทุกๆท่านอีก เพื่อไม่ได้กลับกับผมฮะรถมันหมุนเวียนอยู่ตลอดท่านอย่าวิ่งหารถรถมันวิ่งหาเอง รักษาบัตรให้ดีนะครับ อย่าให้หายถ้าหายมีสิทธิ์ฟ้องกลับ ก่อนลงรถ ก็อย่าลืมอะไรครับ เอาลงให้หมดครับ อ่าโอเค